เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำวุ้นมะตูมอร่อยๆหอมๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ รสชาติไม่แพ้รสอื่นเลยนะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมต่างๆก็มีดังนี้ค่ะ ผงวุ้นเศษ3/4ช้อนโต๊ะ น้ำมะตูมเราจะใช้ 750 ml นะคะ แล้วก็พิมพ์ซิลิโคนค่ะสำหรับวิธีทำน้ำมะตูมจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ ถ้าหากท่านไหนดูจากมือถือก็มีสามเหลี่ยมเล็กๆตรงมุมขวาล่างของจอสามารถคลิกดูได้ตรงนั้นเลยค่ะ ขั้นดับแรกเลยนะคะ เราก็จะนำผงวุ้นมาละลายกับน้ำมะตูมก่อนค่ะ คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ 15 นาทีนะคะ ค่ะพอครบ 15 นาทีแล้วก็มาคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนจะเทลงหม้อนะคะ เพราะว่าผงวุ้นเขาตกตะกอนอยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็เทลงในหม้อที่มีน้ำมะตูมอยู่แล้วนะคะ แล้วนำขึ้นตั้งไฟค่ะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคนค่ะ แล้วก็คนเบาๆด้วยนะคะ เพราะว่าผงวุ้นเขาจะติดข้างหม้อ ถ้าหม้อร้อนเขาก็จะทำให้ไหม้ได้ค่ะ จะได้กลิ่นไหม้นั่นเองนะคะ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม้พายหรือว่าทัพพีที่ใช้คน ก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้จะดีมากๆเลยนะคะ เวลาคนก็จะกวาดผงวุ้นออกได้หมดเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเขาเดือดแบบนี้นะคะ แล้วใช้เวลาต่อประมาณ 5 นาทีค่ะ หรือจนกว่าว่าไม่มีผงวุ้นติดไม้พายแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าวุ้นสุกแล้วค่ะ จากนั้นก็พักไว้ประมาณสัก 3 นาทีให้อุณหภูมิเขาเย็นลงค่ะ แล้วค่อยนำไปเทลงในพิมพ์นะคะ ใส่ลงไปให้เต็มพิมพ์เลยค่ะ ถ้ามีฟองอากาศแบบนี้ก็ตักออกด้วยนะคะ แล้วจะพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้วุ้นเขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ หรือว่าจะพักไว้ข้างนอก 20 นาทีแล้วนำเข้าตู้เย็นก็ได้เหมือนกันค่ะ พอครบเวลาแล้วก็วุ้นเขาเซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะมาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ แยกพิมพ์ออกจากดอกไม้เบาๆนะคะ จากนั้นก็ใช้ปลายนิ้วแยกพิมพ์ออกจากวุ้นแบบนี้ค่ะ ใช้ปลายนิ้วโป้งกดตรงกลาง ใช้ปลายนิ้วทั้งสี่แยกออกแบบนี้นะคะ เบาๆค่ะ ทำครั้งเดียวนะคะ อย่าให้หลุดมือค่ะ เดี๋ยวกลีบดอกจะหักค่ะ ค่ะสำหรับพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ก็แกะออกง่ายมากๆเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาจัดจานเตรียมเสิร์ฟกันนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันดูค่ะ เนื้อวุ้นไม่กระด้างเกินไปนะคะ นุ่มกำลังดีเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยมากๆไม่แพ้รสอื่นเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ